มาเด้อพี่น้องกินข้าว นี่ลุยบอกกินขอจะกินข้าวเอง สวยงาม ตามทองเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่โรงพยาบาลยโสธรนะคะมื้อนี้เฮาได้มาสิมาเยี่ยมญาตินะคะ เยี่ยมญาติแล้วก็สิได้ขึ้นไปเยี่ยมนิลุยชาแนลพาน้องชายขึ้นไปเยี่ยมนิลุยชาแนลเพราะว่าเพิ่นบ่ได้พ้อกัน10ปี10กว่าปีแล้วค่ะพี่น้องกับนิลุยชาแนลนะคะสิเซอร์ไพรส์นิลุยนะคะโอเคเดี๋ยวเฮาสิได้ขึ้นไปเทิงๆนะคะโอเคค่ะ เว้าติล่ะสิมาแกง สิมาด่าหยัง หน้าสวยขึ้นแล้วหน้าสดใสขึ้นแล้ว โอ๊ตยาวชาแนลค่ะ แล้วก็บ่าวต้อม มันคือต้มมันต้มปลาใส่ว่ากิ่วแซ่บๆต้มปลาบ่นะ
แกง
แกงบ่ มื้อนั้นก็ไปไล่ไปงานไลฟ์สดอีพอกำลังเฮ็ดอีหยังแล้วก็อีหนูกี่อยู่คอกงัว เดึกๆดื่นๆเอา
ฟังมา3วัน
โอ้ขอมาไต่ไฟแน่ฮะ
มันก็สิให้เฮาเดือน
อย่า มันมีตะขอกู
เป็ดเป็ด
เออว่าไป ห้ามบอกเขาภาษาบาน สิมาบอกสาบานอหย่าง โอ้ย ขยะแล้วความสูงของกูตะมันกันยังไป อยู่กัน
ไปใส่ อยู่แต่ห้องเด้อ
หืม
บ่ได้มักเที่ยวเด้
ถ้ามาเซอร์ไพรส์นี่เห็นบ่นี่ลุย บ่ได้พ้อนี่ลุยโดนเพิ่นว่า ของปลอม <laughs> ของปลอมนี่ลุย
ฉีดยามันก็กำ
อันเก่ายังบ่เบิดอยู่ค่ะ เพิ่นบ่กินข้าวค่ะ เพิ่นกินหญ้า นี่ FC ฝากกินหอนนี่ลุยมา
มึงไปซีมึงติล่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว นี่ลุยบอกกินคอยจะกินข้าวเอง สวยงามตามทองเรื่องโอ้ยอย่าง
เที่ยวเที่ยวเอากินมาได้
อุ้ย
จ่อแล้วไปกินข้าว
หิวข้าวนี่ลุยบอกกินมาดามจุนก็สิกินแทนค่ะ วันที่13ยังสิได้ขึ้นเวทีน้ำเขาอีกล่ะ
เศร้าหอนกินด้วย
มาแม่บอกกินบอก
มากินแล้วว่าหันนั่น
ยุยเป็นเท่าใดบอก FC ในอาการดีขึ้นบ่
ดีขึ้นไม่มีไข้แล้วค่ะ
ดีขึ้นบ่มีไข้แล้วปากเพิ่นกับปีจอคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สิได้เมื่อแล้ว แขนขาก็โอเคแล้ว นี่ลุยบ่กินอันนี้ลุยก็เลยให้มาดามจูนกินค่ะ วันนี้บุกเซอร์ไพรส์น้องซ่าอยากมาหานี่ลุยเพิ่นว่าบ่ได้พอกันจักสู้บ่ได้พอกันจักปี
โอ้ยก็ไปน้องน้องไปเฮ็ดงานพุ่นละเนาะ ก็น้องเรียนจบไปเฮ็ดงานพุ่น
อืมโดนเติบแล้วเนาะ
คันแม่นได้เมียก็ได้ลูก ลูกชายใหญ่แล้วป่านนี้
มันไหนแปดคนหรอบ่ลูก
จูนน้องมันก็รอเดี๋ยวมันก็ว่าหัน
เลียนอ้อมบ้านแล้วพี่
โอ้ย
มันก็ว่ารอขึ้นน้อง
สวัสดีครับ
เป็นผู้ชายมันก็บ่รอดอกมันตาย
มือนั่นอีแพ้วให้กูรายงานบอกซื่อจริง
แม่นเบิด
ซื่อ
มันคืออะไรเนี่ย
มันก็กดออกนี่มันก็โง่
แซ่บอยู่บ่
โอ้ยแซ่บค่ะแซ่บ
นี่
แซ่บ
แซ่บก็กินให้มันเบิดเด้อ
ปลามีอยู่แล้วอยู่บ่ กินได้มันเบิดเด้อคันว่าแซ่บมัน
แซ่บครับพี่น้อง ก็คือว่านี่รุ่นบ่กิน
อันนี้ได้เขียนยังนั่งอยู่อ่ะ ยังวะ
มันมีแล้ว นี่แต่น้ำปลาไว้แล้วเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นัวอยู่บ่
ยอมรับ นัว นัว
ตัวหนักนี่ตัวหนัก
นัวแห้งพี่น้อง
ตัวหนักนี่ตัว
พอดีกินบ่
ตัวหนักนี่ตัว
มา
เอ้ยเลิศเลิศ มาโฆษณา
บทเท่บ่เด้อ
น้ำพริกกากหมูนะคะ by Cat Me นะคะ by Cat Me นะคะน้ำพริกกากหมูอเวจีของ Cat Me นะคะมาดามจุนมาย่ามแต่กระเด็กกินย่ามนั่นกินย่ามแต่ก็ไม่แย่งนี่ลุยกินย่ามนั่นนะคะ ซื้อจักบาทนี่
อันนี้ยัง
ตะบนนะ
รีวิวไข่ต้มบ่
จักบาทนี่นี่ลุย
80
80บอก
ตัวนั่งเอามือน่ะ
แม่นอยู่บ่ จากเด้อ
สามารถ สั่ง add ไลน์ได้เลยนะคะ @438BHKAL นะคะมี FC บอกว่า แคนมีเอามาดามทุนไปอยู่น้ำซะเอาไปอยู่ที่กูสิไปแย่งผัวมึง
เอา
กูยังมักแย่งผัวกูอื่นอยู่ผัวยิงก็เป็นผัวกูเลยเด้อ
คือว่าดีเลย
เดี๋ยวมันอยู่ซื่อๆอย่ายกขึ้นยกลง
อ้าว
FC เขาสิเวียนหัว ทายไปเรื่อยๆบึง พุ่น
ไอ้นิ้งโทรเขาเมื่อกี้
กระยาเล่าเดี๋ยวจังลงไปข้างล่าง ประแดงถามหาเฮาละมั้ง
แล้วเป็นหยัง
นะ ป่วย
โอ้ยยายแดงมี
เลือดแบบว่ามันไปเลี้ยงหัวใจบ่ทัน
บอกยายแดงไม่ให้ทักมันบอก
แมน
นี่นี่ว่าสลางนี่บ่
มาพี่น้อง
คุยแล้วเขาเรา ให้เขาเรา
น้องแมนปารีเนี่ยเป็น
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
คิดนานจังเสีย คิดขึ้นมาอย่างนี้เดิมเนี่ย
เอาไปละ
เว้ย จะหาว่าของมัว
เฮ้ย
แซ่บ
ผู้ใดก็เป็นผู้
ปาเล่ปาเล่
เขาบอกอยู่ก็จดบอก
บอคนอยู่หนังเรียนนั่น ย่าเล่นั่นข้างบ้านในตูนั่น
โอ้อันนั้นเรียนเนี่ยเล่นอันพะเยาบ่
เขาให้กระถอดกันไม่ออก เขาทรงไม่ได้สูงหรอก จากเรื่องทรงมันนี่ แซ่บพี่น้องแซ่บแกงส้มก็แซ่บ แกงส้มในของโรงพยาบาลนะคะ ดอกแค่เก็บขางโรงพยาบาลค่ะ
ตัวอะไรอีจอน ตัวอะไรหนึ่ง
นี่ลุยเป็นอย่างยังบ่กินนี่ลุยบอกว่าเขาอิ่มแล้วบ่อยากกิน มันนัวโพด
อีหยังมันสิมาแซ่บ มันกินอะไรต้องมันแย่ง
มาแย่งเขาคนป่วยกินได้เลย โหดโพ
นี่ตาอันนี้ใส่น้ำหนีนัว
นิ่มนะ
นี่กินไม่ได้แซ่บเนาะ
นี่ซีมแน่นี่ซีมแน่
ซีมก่อนเดี๋ยวเขาจะติว่าบ่ซีม ซีมก่อนนะ ก็แซ่บปันตัวพี่น้อง
เอาที่ใส่ได้หันที่ไหนกันน้ำเสีย
โอ้ย กูบ่แม่นพาเด้อว่าอยู่ได้กินผสมกัน
เอามันก็แซ่บเวลาเดี๋ยวนี่ได้หลานเนี่ยชั่วว่าใส่
อย่าลืมโทรหานั่นเด้อ
พอแล้ว
โทรคุณแม่บอกว่ายังไง
คุยกันไป
แล้วเลยบอกว่ามือไปเป็นลามอนนั่นเป็นละ
วันที่9
บอกว่าหมอนั่นนี่ล่ะเดือนนี้ล่ะเดือนนี้ล่ะ
อืม
มือวันบวงสรวงกะทิ จังไดล่ะ
บวงสรวงเข้าไปป่ะท่าน
ไม่ได้ไปหรอกมั้ง
เดี๋ยวฉันไปเอง พวกเธอไม่ต้องไป
ไอ้จังไดล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน เพิ่นสิเฮ็ดจังได
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวคุยกันผมจะก็ไปคุยกับผมคุยกันยังไง เนี่ยผมดูว่าโอ้
สดน้ำเหมือนกันนะคะแกงส้ม
จ้างหนังสายยันเศร้าที่ละ
บ่มันสิไปจ้างเองมันว่า อยู่ศรีสะเกษ
ทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้องนัวอยู่ดี
เอาคุยไปจ้างเอง
จ้าง
เขาจ้างให้บ่ได้นะ
เดี๋ยวคุยกัน
จะมีลูกแล้ว
ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บมานอนโรงพยาบาลนะคะพี่น้อง
ก็แต่งเองก็สบายนั่นขึ้น
มึงก็มานอนแทนกูที่ละ
เป็นบ้า
เอา
ผู้บุญไปอยู่
เป็นสีจาง เอาสีซอย
แม่
กูจะไปหาเราสักไปวันเรานั่นเลย
อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้องแซ่บ ไทย
กินหมดป่ะล่ะ
เบิร์ด
เขาย่างอีกอยู่เดียวอยู่
พอแล้ว ถ้าหนองแซ่บมาเยี่ยมนี่ลุยแต่เจ้าของมานั่งกินข้าวกูละงง
ไม่อยากไปกินเพราะว่าเมื่อไรหรอก
นะครับพี่น้อง
ค่าแต่รอที่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
กินน้
เดี๋ยวที่เดี๋ยวไปทางอื่นต่อนะคะแวะมาเยี่ยมมันจะซื้อ สาวหนาพยูนนะคะเขาตั้งซื้อมึงใหม่น้องหน้าพยูนเขาบอกเดี๋ยวเอิญกูจูนเฮ้ยในยูทูบน่ะ
ำเออไม่ยี่จอดเหรอ
บักจอน FC ทุกคนน่ะ
ก็ซื้อจริงจะฟ้อง
จนเขาบอกเปลี่ยนส่องใหม่มาเป็นจอนชาแนล
เออ
ซื้ออีหลีเนาะ
ก็ซื้ออีหลีจะฟ้องเนี่ย
ได้ไหนน่ะ
บอกว่าเอาจอนจับซ่าเนี่ยของแต่แรกตัว
จ้าอีจัด ไปแล้วพี่น้องฝากเลือกกดไลค์กดแชร์กด subscribe
คือไง โมเสีย
เอาฟูออกปาก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามพวกเราด้วย ไปแล้วพี่น้องกินของก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแล้วเดี๋ยว